สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ True Moments นะคะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมกิจกรรมสนุกๆที่บรรดานักล่าฝันเขาไปร่วมกันค่ะ ตอนนี้ตามมาเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพที่หนุ่มตุ้ยเขาไปอัดรายการสาระแนจังดึกกันค่ะ หนุ่มตุ้ยเกียรติกมลของเราได้ไปอัดรายการสาระแนจังดึกกับสามพิธีกรมากเสียงหัวเราะอย่างพี่วิลลี่ พี่เปิ้ลและพี่หอย ซึ่งงานนี้หนุ่มตุ้ยก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี เพื่อรับมือกับสามพิธีกรสาระแน โดยเฉพาะพี่เปิ้ลและพี่หอย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว True Moment ครับผมวันนี้นะครับผมก็มาอัดรายการนะครับสารแนจังครับ
เธอถึงบนฟ้า ผมมันแอบชอบเธอมานาน
เฮ้ยที่จะมาเนี่ยโหนี่ผมดูทุกคืนครับ
อ่า
นะฮะท่าเต้นเขาครับเพลงเขาดังมากครับ
เออแต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นคนที่มีแฟนคลับมากที่สุดในประเทศไทย
อกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักมากทุกคนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายจะขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ
ตนจริงๆของตุ้ยนะฮะ หลังจากที่ตอนนั้นรู้เปล่าว่าพี่เปิ้ลเนี่ยโหวตให้ตุ้ยคนเดียวเลย มีใครโหวตให้ตุ้ยบ้างครับอ่า อันนี้แฟนคลับโหวตนะ
หรอไม่ทำไม่เป็นผมเป็นพี่พี่จะอามเหรออีนี่ก็มา
เป็นจริงเป็นจริง โดนตุ้ยเลียแทน
รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื้นตันใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆมืออาชีพนะครับซึ่งเราได้เห็นและได้เจอพี่ๆเขาตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการครับจนตอนนี้ได้มายืนอยู่อยู่จุดนี้ครับก็ไม่คิดไม่ฝันครับที่จะได้มา โดนเขาแกล้งโดนเขาอะไรซึ่งเราได้ดูดาราคนอื่นๆที่เขาโดนแกล้งโดนอะไรครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งตรงนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับที่ให้โอกาสผมนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตามรายการสาระแนจังดึกนะครับได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับทางช่อง ไอ ที วี ครับจะเห็นผมและพี่ๆทีมงานพิธีกรนะครับได้ในรายการนี้ครับยังไงสนุกกันครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนผมว่าเรื่องลืมตัวเนี่ยคนที่เข้าวงการบันเทิงไม่มีใครเขาลืมตัวกันหรอกครับนะฮะเพราะว่าเราเรามีหลายคนที่พลาด
ครับ อื
ถูกไหม
มใช่
นี่รู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ รู้ทำไมครับ
ไม่รู้นั่งเฉย
ถ้าผมรู้แล้วผมจะมานั่งอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าคุณลืมตัวจริงๆมีคนหนึ่งที่จะเป็นห่วงคุณมากๆนะนอกจากคุณพ่อแล้ว คุณแม่ครับ เขาบอกนักหนาเลยว่ากลัวว่าตุ้ยจะลืมตัว
ลืมตัวพี่
วันหนึ่งครับปาปาและส้วมอีกแล้วครับ ไปเอากล้องซ่อนในบ้านเห็นสภาพจริงๆของตุ้ยเลยที่ตุ้ยไม่รู้ตัวมาก่อนไปอยากรู้ไหมครับว่า
เดี๋ยวผมถามความสัมพันธ์กับแม่หน่อยว่า
เขาก็ก็เขาเป็นลูกไง ของตุ้ยใช่ไหมตุ้ยเป็นลูกของแม่
แม่เป็นภรรยาของพ่อ
แม่เป็นภรรยาใช่ภรรยาของพ่อ
หอยหอยก็จะไม่เข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นออกมาจากไข่ใช่ไหม
แม่ไม่ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเสียใจคุณแม่เสียใจมากที่ว่าตุ้ยเนี่ยลืมตัว
คุณแม่เป็นห่วงมากที่ตุ้ยลืมตัว
ครับแล้วไปซ่อนกล้องไว้ที่บ้าน
โอ้โหตุ้ยไม่รู้ตัว
ครับ
แต่ลืมตัวแต่ไม่รู้ตัว เข้าใจไหมฮะ
ครับอยากดูแล้วครับ
รู้ตัวแต่ลืมตัว
เอาไปดูครับไปดูกันเลยครับ
แม่จะออกมาแบบบอกกับสื่อมวลชนเตือนด้วยสักนิดนึงค่ะเพราะว่ามีทั้งแฟนคลับทั้งสื่อหลายๆที่หลายๆท่าน โทรมาบอกกับแม่ว่าตุ้ยอ่ะทำท่าเหมือนจะลืมตัวหลงตัวเองซะแล้วตอนนี้แม่ก็เลยอยากจะมา เรียกเขามาคุยอะค่ะอยากจะมาเตือนสติเขาคิดว่าถ้าเขารักแม่จริงเขาก็คงจะเชื่อแม่นะได้โปรดรับคงได้เลยจ้าแม่จ๋า มีทั้งแฟนคลับนะลูกทั้งอีกหลายๆนั่นเลยทั้งท่านใหญ่ๆโตๆทั้งหลาย เขาโทรมา บอกแม่ว่าตุ้ยทุกวันนี้ ทำตัวเหมือนหลงตัวเองเข้าใจไหมคะลูกจะรักแม่และตุ้ยโตขึ้นมาตุ้ยจะเลี้ยงแม่เอง ทุกวันนี้ยังอะไรไม่มีความรู้สึกว่าตุ้ยเหินห่างกับแม่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันตุ้ยก็เหมือนลืมแม่พูดง่ายๆไม่มีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆตุ้ยจะต้องบอกกับตัวเองว่าตุ้ยเป็นใครมาจากไหนอดีตตุ้ยเป็นยังไงกับแม่เข้าใจไหมคะ
ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะลงมาให้สุด
ตุ้ยอะคาเดมี่สามนะครับก็มาร่วมสนุกสนานกับเราแล้วก็โดนอะไรไปหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะ
มาเยอะมากนะฮะเราก็เกรงอยู่นิดนึงเหมือนกันครับว่าจะต้องทำอะไรแกล้งเขาแบบนี้เดี๋ยวแฟนคลับก็ต้องผมขึ้นมา
อืม
ก็ดีครับ
ครับ
เป็น ใครพูดก่อนนะฮะเนี่ย เป็นเพราะว่าเราสารแนมาครับว่าตามข่าวเลยนะที่เขาก็สิบกันเขาบอกว่าข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตุ้ยเนี่ยเป็นคนลืมตัว เพราะฉะนั้นมารายการเราก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราแล้วครับที่จะต้องไปสารแนแล้วก็ไปซ่อนกล้องแล้วก็ไปเก็บข้อมูลมาให้ได้ว่าตุ้ยเป็นคนลืมตัวจริงเหรอปรากฏว่า จริงครับ
ก็ติดตามชมแล้วกันครับกับสารแนนะครับ วันวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับ
ได้รู้เลยนะครับว่าตุ้ยก่อนจะมาเป็น แชมป์ของ Academy เนี่ยจะทำอะไรมาบ้างไม่ว่าจะเป็นขนน้ำแข็งโอ้ยทำอะไรขน
นอกจากลืมตัวแล้วในช่วงสุดท้ายจะได้เห็นตุ้ย ลืมตัวจนเกือบ กลัวตาย ไปนั่งรถใส่ถังซึ่งไม่เคยมีใคร
ครับ
มาก่อน
ใช่ อย่าลืมดูครับ
ผมมีอาชีพตอนผมพาร์ทไทม์นะ
อาจารย์นี่คือทำอะไรฮะเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรอยู่เมืองนอก
รับจ้างดูดซ่วม อุปกรณ์ไม่ต้องใช้ใช้ปากนี่ครับ ชอบไหมล่ะ
ไม่ใช่ครับผมทำทีละงานเรื่อยๆมาครับ
อ๋อเหรอเราก็บ้างานจริงๆนะ
ในวันทำเจ็ดแปดพอก็พอก็แบบ อยู่ในชุดผ้าเหลืองนะแล้วแบบว่ากำลังจะนอนครับสวดมนต์อะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะลุกไปปิดไฟ อ่ะเอาวะลองดูสักครั้งปิดลองปิดไฟนอนดู
อืมแล้วไง
อุ้ย
ไปครับ
เปิดต่อครับแล้วก็นอนครับ
เจอเหรอตอนปิดเจอเหรอ
ไม่เจออะไรครับมันมืด
โอ้ใจกล้าไงคนใจกล้าคนใจกล้าไงก็ปิดเฮ้ยมันมืดอาจจะไม่เห็นเปิดมาเลยเดี๋ยวจะได้เห็นแต่
แล้วก็คือแล้วคือสุดท้ายก็นอนเปิดไฟทั้งเดียวแต่พอเสร็จเสร็จปุ๊บก็เอาค่าไฟไปถวายท่าน
อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ
กับช่วง